สำหรับเรื่องการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีไปประชุม
อืม
ไม่ว่าจะใช้ชื่อว่าครม.สัญจรหรือเปล่าหรือว่าลงพื้นที่เฉยเนี่ยจะได้อะไรกลับมาตลอดนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอย่างก่อนหน้านี้ที่ไปจังหวัดทางภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ก็จะได้อะไรกลับมาอย่างเช่นโครงการแลนด์บริดจ์ตอนนี้นะคะเขาก็นำโดยรองนายกรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะแล้วก็ทางด้านกระทรวงคมนาคมนะคะที่เขาจะมานำเสนอถึงความคืบหน้านะคะที่จะไปพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์ให้เกิดขึ้นก็ตอนนี้เร่งผลักดันร่างพรบระเบียงเศรษฐกิจการค้าขับเคลื่อนโครงการแลนด์บริดจ์ค่ะเตรียมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีภายในเดือนกันยายนนี้ก็คือก่อนปิดงบประมาณ
ครับ อืม อืม ครับ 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 ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
อืม
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลอ่าวไทยอันดามันชุมพรระนองหรือว่าโครงการแลนด์บริดจ์ว่าภายหลังจากที่เดินทางไปโรดโชว์โครงการแลนด์บริดจ์นะคะแล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากนักลงทุนต่างประเทศในช่วงที่ผ่านมานะคะขณะนี้แลนด์บริดจ์อยู่ระหว่างปรับรูปแบบของโครงการให้มีความเหมาะสมแล้วก็มีศักยภาพสูงสุดเพื่อตอบสนองต่อผู้ลงทุนและก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะเขาก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงไตรมาสสามของปีนี้ค่ะขณะที่ความคืบหน้าการจัดทำร่างพระราชพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้หรือว่าพรบ เอส อี ซี เพื่อขับเคลื่อนโครงการแลนด์บริดจ์นั้นนะคะตอนนี้ทางสนขนะคะก็คืออยู่ภายใต้กระทรวงคมนาคมสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเนี่ยเขาได้เสนอร่างพรบไปยังกระทรวงคมนาคมเพื่อพิจารณาแล้วแล้วก็เสนอต่อคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อมอบหมายให้สนขเนี่ยเขาจัดทำร่างพรบแล้วนะคะคาดว่าจะนำเสนอร่างพรบ เอส อี ซี ไปยังคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบได้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์แรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แหละค่ะเพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรค่ะก็คาดว่าจะผ่านการพิจารณาของสภาอีกทีเนี่ยในเดือนเมษายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับพระราชร่างพระราชสำหรับพระราชบัญญัตินะคะ เอส อี ซี เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการจัดตั้งสำนักงาน เอส อี ซี ขึ้นมาเลยนะคะตามแผนแล้วก็จะเสร็จในไตรมาสสองปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็คาดว่าสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.จะพิจารณา อี ไอ เอ ก็คือพิจารณาเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะให้แล้วเสร็จในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
สอดคล้องกับการที่เขาออกแบบท่าเรือเอาไว้การจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ อี เอช ไอ เอ นะคะที่จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลให้สผ.เนี่ยไปพิจารณาแล้วเสร็จในปีหน้านะคะควบคู่กับการจัดทำร่างเอกสารเชิญชวนผู้ลงทุนในการร่วมลงทุนโครงการเขาเรียก อาร์ เอฟ พี ค่ะคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะคัดเลือกผู้ลงทุนในไตรมาสสามของปี หกแปด จากนั้นเขาจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็คาดว่าจะสามารถลงนามสัญญากับผู้ชนะการประกวดราคาได้ในต้นปีถัดไปอีกก็คือต้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนการก่อสร้างเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ระยะระยะแรกหรือระยะที่หนึ่งเนี่ยเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะคะ หลังจากที่ได้ รับอนุมัติแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการลงนามสัญญากับผู้ชนะการประกวดราคาต้นปี หกเก้า เนี่ยก็จะ เริ่มดำเนินการเลยนะคะ เริ่มก่อสร้างระยะแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วเสร็จนะคะ เมื่อก็จะเปิดให้บริการในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนระยะที่สองเนี่ยเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ และปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยก็จะเสร็จก็จะแล้วเสร็จนะคะ ระยะที่สามเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ คราวนี้ระยะที่สามเนี่ยระยะสุดท้ายเนี่ยพอสร้างปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยตอนนี้นับจากตรงนี้ไปก็
ครับ
อีก สิบเอ็ด ปีนะคะ ก็จะแล้วเสร็จในปลายปี
อืม
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รวมทั้งหมดนี้ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดสิบสอง
ครับ
ปีค่ะ ก็เกินทศวรรษนิดหนึ่งนะคะก็รอดูสำหรับแลนด์บริดจ์นะคะ
ครับ
ถ้าทุกอย่างผ่านไปหมดแล้วนะคะก็ไปต่อได้ก็จะเห็นแลนด์บริดจ์ภายในปี
อืม อืม
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
ครับ
ค่ะ
ครับ